ค่ะวันนี้นะคะพวกเรา Add Friend Add Smile นะคะ ก็ได้มาดูสถานที่การจัดกิจกรรมล่วงหน้านะคะ ได้ขนของมา หอประชุมก็คือยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อรอติดตามกันเลยนะคะ ไปเลย
ว้าว สวัสดีครับผมก็ Add Friend นะครับบอก Add Friend นะครับวันนี้ครับหลังจากที่เราไปดูสถานที่จริงที่อิงทารีสอร์ทเพื่อเตรียมงานพรุ่งนี้ครับเรามาดูครับหลังจากที่เราได้ข้อมูลมาแล้วต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงต้องปรับปรุง วันนี้ครับมาดูกันครับว่าน้องๆกำลังนี่ครับ น้องน้ำนะฮะกำลังเตรียมงานนะน้องน้ำนะครับนี่นะโอ้โหดีครับกำลังทำโปรแกรมให้กับลูกค้าพรุ่งนี้นะครับซึ่งเป็นบริษัทซินเทคของพวกเรานะครับในเรื่องของกีฬาสีเตรียมอุปกรณ์ต่างๆข้อมูลนี้น้องใบมีนะครับกำลังเคร่งเครียดทีเดียว คนนี้ทำงานครับแต่คนนี้เล่นเกม หยอกหยอกครับก็นี่แหละครับ พวกเรานะครับเต็มที่กับทุกงานที่ทำนะครับ เราใส่ใจในทุกรายละเอียด ไม่รู้ว่าเราจะเป็นมืออาชีพไม่ได้สำคัญกับเรา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะทำทุกงานให้ดีที่สุดเท่าที่ศักยภาพเรามีนะครับ แล้วพบกันพรุ่งนี้ครับวันจริง
และแล้วก็มาถึงวันจริงของพวกเรา ซึ่งช่วงเช้าก็จะเป็นการเตรียมอุปกรณ์และจัดของต่างๆ บอกเลยว่าวันนี้จัดเต็ม 100% แน่นอน ที่จะมอบความสุขให้กับชาวซินเทคทุกท่าน ไปดูบรรยากาศการเตรียมความพร้อมกันครับ
ครับผม
วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้มา ทำอะไรอ่ะจะไม่เตรียมไม่คุยอะไรกันเลยอ่ะดูว้าวเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ถึงวันที่เราจะมาจัดกิจกรรมให้กับชาวซินเทคแล้วนะคะ นี่เราก็ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยแล้ว ฝั่งทีมงานของเราก็กำลังเตรียมความพร้อมกันอยู่ทางด้านนี้นะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็กำลังทยอยเข้ามาแล้ว เตรียมพบกับความสนุกสนานที่เราจะมอบให้ทุกท่านภายในวันนี้ได้เลยค่ะ รอชมกันเลย
กิจกรรมที่พวกเราชาว Add Friend ได้จัดขึ้นนั่นก็คือกีฬาสีที่จะเป็นสื่อกลางผ่าน Core Value ของบริษัทซินเทคซึ่งจะทำให้ผู้เข้าร่วมได้ทั้งความรู้และความสนุกควบคู่ไปด้วยกัน กิจกรรมในวันนี้เรามีเวลาประมาณ 3 ชั่วโมง พร้อมกับผู้เข้าร่วมอีกหลายร้อยคน ไปชมบรรยากาศกันฮะ ช่วงแรกก็จะเป็นการเล่นเกมสันทนาการ ให้ได้ยืดเส้นยืดสายกันสักหน่อย ดูพี่คนนี้ถึงขั้นไปเต้นบนเก้าอี้กันเลย สงสัยจะสนุกจริงๆนั่นแหละฮะ โอเค พอทุกคนวอร์มกันได้ที่แล้วก็ถึงเวลาแบ่งสี จะมีทั้งหมด 5 สีด้วยกัน ได้แก่สีส้ม ม่วง เขียว แดง และเหลืองที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้ โดยแต่ละสีจะมีน้องๆดูแลอยู่สีละ 2 คนพอเข้าสีแล้วก็แจกผ้าสีกันเลย จะผูกไว้ตรงไหนก็ได้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ อย่างสีม่วงเนี่ยเขาผูกเป็นแบบผ้าพันคอ แต่สีเขียวจะผูกแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวมองไม่เห็น ระหว่างนี้ทีมงานเตรียมสถานที่ก็กำลังทำสนามแข่งกีฬากันอยู่ ส่วนผู้เข้าร่วมก็เริ่มร้องรำทำเพลงกันแล้ว ลืมบอกไปว่านอกจากการแข่งกีฬาแล้วเรายังมีการประกวดเชียร์ลีดเดอร์อีกด้วย ซึ่งของตกแต่งอุปกรณ์ในการเชียร์เนี่ยทางทีมงาน Add Friends นี่จัดให้แบบจุกๆ ดูจากกระโปรงได้มีไฟแวบๆด้วยเฮ้ไปดูการแข่งจริงกันเลยดีกว่า
เปิดออกไม่ได้เปิดออกไม่ได้ถ้าเปิดออกนะครับถือว่าไม่เรียบร้อยนะครับ
เรามาเข้าสู่ช่วงของกีฬาสีกัน ดูนักกีฬาสิฮะไม่รู้ไปย้อมผมกันมาตอนไหน แถมยังถือรถบรรทุกด้วยแข็งแรงกันจริงๆ อ้าวไปเฉลยซะแล้วว่าเป็นวิก นักกีฬาแต่ละคนนี่วิ่งเร็วกันมากเลย ไปลุ้นกันว่าสีไหนจะชนะในกีฬาประเภทนี้ ไปดูกันต่อที่กีฬาวิ่งห่วงยาง นักกีฬานี่ตัวกลมน่ารักมาก ตอนวิ่งนี่ต้องระวังห่วงยางหล่นกันด้วยนะ ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ต้องกลับมาเริ่มใหม่ ทุกสีนี่มีความสามัคคีภายในทีมกันดีมาก ตั้งแต่กองเชียร์จนถึงนักกีฬาเลย และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกีฬาประเภทสุดท้าย
ไปแล้วไปแล้ววิ่ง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 ต่อ วิ่งวิ่งไปครับ ลูกบอลจะต้องลงตะกร้าแล้วเท่านั้นถึงจะเอาลูกไปได้
เรามาดูการลำเลียงลูกกอล์ฟของทีมสีแดงกัน จะเป็นแบบอยู่คนละฝั่งสลับฟันปลา ส่วนทีมสีเหลืองนี่มากันฝั่งเดียวเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับกีฬาทั้ง 4 ชนิด และถึงเวลาสรุปคะแนนเพื่อหาผู้ชนะเลิศในกีฬาสีครั้งนี้
ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับเราเหน็ดเหนื่อยกันมานะครับการแข่งขันก็ต้องมี ผลแพ้ชนะนะครับแต่สิ่งที่ได้เห็นและสำคัญที่สุดคือความสมัครสามัคคีของชาวซินเทคในปีนี้นะครับผม
ขอแสดงความยินดีกับสีเขียวด้วยนะครับ ที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งด้วยคะแนนรวมถึง 41 แต้มด้วยกัน
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ กับกิจกรรมทั้งหมดในวันนี้ของชาวซินเทคนะคะผู้เข้าร่วมทุกคนเนี่ยสนุกสนานกันอย่างเต็มที่เลย วันนี้พวกเราก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้านะคะพวกเราจะไปจัดกิจกรรมให้ใครกันต่อ อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวคืนนี้รับน้องนะพวกมึงอ่ะ
วันนี้รับน้อง
แต่
ช่วยเปิดลมหน่อย